มากันอีกหนึ่งคันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นที่เข้ามาใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นี่เป็น Isuzu D-Max All New 1.9 นะครับ เครื่อง DDI นะครับผมเนาะตัวนี้เป็นตัว X Series นะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น X Series ปี 2016 นะครับ ค่าตัวเขาอยู่เพียงแค่ 558,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็มีอะไรมาให้บ้าง ตอนนี้รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะต้องบอกว่ายังไม่ได้ขัดสีไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับผม ก็มีพร้อมที่เห็นอยู่นี่คือมีแม็กแต่งมาให้แล้วนะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่าอุปกรณ์แต่งภายในค่อนข้างจะครบอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ Isuzu Dmax X Series เพราะว่าตัวของเขาเป็นตัวแต่งจากโรงงานอยู่แล้วเนาะนี่ไฟหน้าก็อย่างที่เห็นเลยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมโลโก้สีแดง อย่างนี้ X Series แท้แน่นอนนะครับ นี่มีตัวสติ๊กเกอร์คาดฝากระโปรงให้นะครับผมเป็นตัว Space Cab นะครับผมนี่ดูรอบๆคันนี่การันตีนะครับรถทุกคันอย่างที่บอกที่เต็นท์นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับผม นี่ให้คุณลูกค้าเห็นเลยนะครับ ว่าสภาพเดิมๆของเขาเป็นยังไง ตัวนี้จัดทรงมาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะ นี่จัดทรงมาค่อนข้างสวยมากๆล้อไม่เกินซุ้มเลยนะ ตัวนี้ถูกกฎหมายแน่นอนนะครับผม มาพร้อมปลายท่อแต่ง มีมาให้พร้อมเลยนะครับ ปลายท่อนี่ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในของเขา สีนี่คือบอกว่ายังไม่ได้ทำเลยอ่ะ ยังกิฟอยู่เลยนะ โอเค เราไปดูภายในของเขานี่ก็ตามสไตล์ X Series ครับผม ดำคาดแดงของเขาอยู่แล้วเนาะตามสไตล์ X Series เลย ตัวนี้เห็นไหมแผงข้างประตูก็จะเป็นโลโก้ X Series เลยนะครับผมเป็นสีแดงนะครับผมพวงมาลัยเย็บหนังนะ ตัวนี้เป็นด้ายแดงเย็บหนังด้ายแดงนะครับผม โลโก้ Isuzu X Series สีแดงอย่างนี้สวยๆคอนโซลกลาง นี่ตัดด้วยแดงสวยมากๆนะครับผมข้างบนพรมของเขาจะเป็นสีดำๆนะ นี่นะครับผมตัวนี้เลขไมล์ของเขาอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดญาติเปิดดูให้นะครับผม ลุ้นไปพร้อมกันหนึ่งสองเอาย้ำเลยมา อ๋อ110,700เอ้ย110,000นะครับผม 7,000 กิโลนะครับผมตัวนี้ X Series โอ้ยใช้ถือว่าปีละเฉลี่ยปีละ20,000 โลปกติเลยนะครับผมใช้งานไม่เยอะนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max X Series ตัวนี้ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นี้นะครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ข้อมูลรายละเอียดจะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมเริ่มต้นจากฟรีดาวน์ได้เลยครับผม